สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพบหมอรามานะครับกับผมเตอรี่รัตนันจันยาจิรวงศ์กับรายการวาไรตี้สุขภาพเพื่อคนรักสุขภาพนะครับ วันนี้วันจันทร์เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมพงษ์ฉัตรดอกไม้ไผ่จากภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าถือว่าเป็นการเปิดปีใหม่นะอาจารย์หรือว่าเป็นการทำงานวันแรกเลยใช่ไหมครับอาจารย์ของปีนี้
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเอง
ใช่ครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ทำงานวันแรกนะครับบางอาชีพก็ทำงานตลอดช่วงปีใหม่ไม่ได้หยุดเลยนะครับเช่น
ครับ โอ้ จริงครับอาจารย์
คุณตำรวจจราจรที่อำนวยความสะดวก
โอ้โห ครับ
ทหารหรือแม้กระทั่ง เจ้าที่โรงพยาบาล
คุณหมอพยาบาล
แพทย์พยาบาลที่ต้องอยู่เวรยามก็นะฮะก็ต้อง
ครับอาจารย์
ดูแลผู้ป่วยดูแลคนไข้ดูแลผู้เดินทางโดยตำรวจก็ถือว่าเป็นอาชีพที่
ครับ อืม
เหน็ดเหนื่อยนะครับในช่วงวันหยุดนะครับ
นะฮะยังต้อง ทำงานตลอดเลยนะฮะแต่ว่าพูดถึงช่วงปีใหม่เนี่ยอาจารย์เปิดมานี่หลายคนบอกว่าคุยกันสนุกเลยว่าไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง
ครับ โอ้โห
อาจารย์เป็นยังไงบ้างฮะไปเที่ยวไหนบ้างหรือว่าอยู่กรุงเทพครับอาจารย์
จริงๆแล้วได้ข่าวว่ากรุงเทพเนี่ยน่าอยู่มากเลยนะครับแต่ผมไม่ได้อยู่กรุงเทพ
ครับ โอ้โห อ้าวเหรอครับอาจารย์
ผมอยู่กรุงเทพนิดหน่อยแต่กรุงเทพน่าอยู่มากนะครับวันหยุดยาวๆแบบนี้นะครับชาวกรุงเทพก็อยู่กรุงเทพก็ดีเหมือนกัน
อ๋อ ครับ ครับ
เพราะว่าอากาศก็ดี
ครับอาจารย์
รถก็ไม่ติดถนนโล่งจะไปไหนมาไหนจะไปเยี่ยมผู้ใหญ่จะไปเยี่ยม ญาติมิตรในช่วงปีใหม่ก็ทำได้ง่ายสามารถไปได้สามแห่งสี่แห่งในวันเดียวกัน
ครับ อืม ครับ เป็นครั้ง
ซึ่งต่างจากภาวะปกติ
เป็นไม่กี่ครั้งในรอบปีนะอาจารย์ที่เวลาเราจะไปไหนแล้วเรากะระยะเวลาเดินทางได้ถูกต้อง
ใช่ ถูกต้องครับ
นะอาจารย์
เราอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพครับอาจารย์ตั้งแต่วันที่
อืม
อยู่มาตลอดนะครับอาจารย์
เดินทางลำบากหน่อยเดินทางจากห้องไปประตูรั้ว
ครับ ครับแล้วก็เดินกลับมาที่ห้องแล้วก็นอนฮะอาจารย์แล้วก็เดินออกไปที่ประตูรั้วครับไปสูดอากาศ
แล้วเข้ามาที่ห้อง แล้วก็ไปประตูรั้ว ไปหยิบแล้วก็
แล้วก็กลับเข้าที่ห้องครับอาจารย์นะอากาศเย็นสบายมากเลยฮะอาจารย์ฮะแต่ว่ากรุงเทพช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่อากาศดีจริงๆครับอาจารย์ฮะถึงแม้ว่าวันนี้จะเข้าสู่ช่วงอากาศร้อนอย่างเต็มตัวแล้วนะฮะ
นอนอืมครับเดิน เย็นสบายเลยนะครับ ดีใช่ไหมครับ ครับ
หลายพื้นที่ในประเทศไทยคุณผู้ชมครับก็ยังมีอากาศที่ลดต่ำอยู่นะครับอาจารย์วันนี้เราเลยมาพูดถึงเรื่องของอาหารการกินด้วยอาจารย์
ครับทางเหนืออืม ต้องระมัดระวังนะครับอาหารการกินในช่วงระหว่างนี้นะครับ
ครับ อืมครับอาจารย์เพราะว่ามีเมนูคุณผู้ชมครับสิบเมนูที่นำมาฝากกันคุณผู้ชมที่รับประทานแล้วอาจจะเป็นโรคอุจจาระร่วงหรือว่าท้องร่วงได้นะอาจารย์
ครับผมพวกเนี้ย
ครับ
ระวังนะครับ ต้องระวัง เป็นเล่นๆไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
ครับ
เพราะว่าพวกนี้ถึงชีวิตได้
อืมครับอาจารย์
นะครับถ้าเกิดว่าอุจจาระร่วงแบบรุนแรงหรือท้องเสียแบบรุนแรง แล้วก็ช่วยเหลือไม่ทันถึงชีวิตได้นะครับ
ครับ นะฮะ อากาศบ้านเรานี่ก็เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคุณผู้ชมครับ อุณหภูมิแบบนี้ทำให้เชื้อโรคหรือแบคทีเรียในอาหารเนี่ยก็เจริญเติบโตได้เดี๋ยวมาพูดคุยกันคุณผู้ชมครับ
ครับ
สิบ เมนูที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง
ลองยกตัวอย่างมาสัก หนึ่งสองเมนูเป็น
สักหนึ่งเมนู
ออเดิร์ฟ
โอ้โห ออเดิร์ฟแรกนะอาจารย์ เป็นเมนูประจำชาติ ส้มตำปูปลาร้า
โอ้โห
โอ้โห
วาระแห่งชาติจริงๆครับท่านผู้ชมเพราะว่าเวลาที่เราไปร้านอาหารในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ทุกโต๊ะ
ครับ
มีส้มตำอยู่อยู่ตรงกลาง
อาจารย์จะไปทะเล
วาระแห่งชาติ
อาจารย์จะไปภูเขา อาจารย์จะไปไหนก็แล้วแต่
นะฮะกรุงเทพก็มี
อาจารย์ก็ต้องส้มตำปูปลาร้า
ครับผม
ใช่ไหมฮะอาจารย์
มีแบบทั้งดั้งเดิมคือเหลือปูไว้กับแบบกับแบบสุดยอดคือเอาปูขึ้นมา
ครับ ครับ ครับอาจารย์ ครับ
ดูดด้วย <laughs> กินด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
โอ้โห อันนั้นเป็นวิธีการกินแบบ original ใช่ไหมอาจารย์
original ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าท้องร่วงต้องระมัดระวัง
ครับ
เพราะว่าเชื้อโรคต่างๆ แล้วจะใกล้เข้าหน้าร้อนแล้ว
โอ้ จริงครับอาจารย์
เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับว่าสิบ
ครับ
เมนูมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ วันนี้ส่วนช่วง Home Care ครับอาจารย์ วันนี้มีเรื่องราวของการดูแลผู้ป่วยโรคใดมาฝากคุณผู้ชมครับ
โรคหนึ่งซึ่งเป็นโรคตับแข็งนั่นเอง
ครับ
ซึ่ง
อ๋อ
แน่นอนฮะคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็ตามนะครับ
ครับ ครับ
ต้องระมัดระวัง ยิ่งคนที่รับประทานแอลกอฮอล์
อ๋อ ครับ
เหล้านั่นเอง แต่ไม่จำเป็นนะฮะ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องทานเหล้าแล้วถึงจะเป็นโรคตับแข็ง
อืมครับ
และไม่เป็นที่การที่เป็นโรคตับแข็งต้องเกิดจากทานเหล้าอย่างเดียว
โอ้
อาจมีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามกัน
มีหลายปัจจัยนะครับ
นะครับ
รวมไปถึงการดูแลด้วยคุณผู้ชมครับ สำหรับโรคตับแข็งเนี่ยนะครับอาจารย์ว่าแท้จริงแล้วต้องดูแลอย่างไรนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมา Rama Update ครับ